เธอมาพร้อมโฉนดและรอยยิ้มมรณะ เมียหลวงแก้แค้นสามีกับน้องสาวด้วยการทวงคืนทุกสิ่ง เรื่องราวสุดสะเทือนใจของอารดาภรรยาที่ค้นพบความจริงอันโหดร้าย อนันต์สามีของเธอกำลังนอกใจกับนีน่าน้องสาวแท้ๆในห้องพักสุดหรูหมายเลข 19 แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้เหนือกว่าดราม่าทั่วไปคือปฏิกิริยาของเมียหลวง อารดาไม่เสียน้ำตาเธอใช้เวลา 6 เดือนในการวางแผนการแก้แค้นที่เย็นชาและเฉียบขาดที่สุด เมื่อเธอเปิดประตูห้อง 19 เธอยืนนิ่งด้วย รอยยิ้มมรณะ และเผยความจริงที่ทำให้อนันต์กับนีน่าต้องตัวแข็งทื่อ เธอไม่ได้มาเพื่อทวงคืนความรักแต่มาพร้อมกับเอกสารการโอนย้ายทรัพย์สินทั้งหมด รีสอร์ทแห่งนี้บ้านและบริษัทถูกโอนเป็นชื่อของอารดาอย่างสมบูรณ์แล้ว เธอประกาศกร้าวให้ทั้งคู่คุกเข่าขอโทษ เพราะพวกเขาไม่เหลืออะไรในชีวิตอีกต่อไป แต่ความอับอายยังไม่จบแค่นั้น อารดาหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้ว เปิด live streaming ภาพการคุกเข่าขอโทษของทั้งคู่ถูกส่งตรงไปยังหุ้นส่วนทางธุรกิจและครอบครัวทุกคนการประจานกลางอากาศครั้งนี้ทำลายเกียรติยศและอนาคตของพวกเขาทั้งหมดลงในพริบตา อนันต์และนีน่าถูกไล่ออกจากรีสอร์ทอย่างน่าสมเพชพวกเขาสูญเสียทุกอย่างถูกครอบครัวตัดขาดและจบลงด้วยการทะเลาะกันอย่างรุนแรงข้างถนน เมื่อความรักจอมปลอมสิ้นสุดลงความเกลียดชังก็เข้าแทนที่ จุดจบของพวกเขาคืออะไร อารดาจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะ ฟีนิกซ์ที่สง่างามได้สำเร็จหรือไม่ และอนันต์กับนีน่าต้องชดใช้ความผิดในศาลอย่างไร ถ้าอยากชมวิดีโอฉบับเต็มและรายละเอียดการแก้แค้นสุดสะใจ โปรดกด subscribe ช่องของเราและเข้ามาเยี่ยมชมช่องเพื่อรับชมวิดีโอเต็มได้เลย อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะคะ